สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
ตอนนี้เราพบกันใน episode ที่ 58 นะครับ Bitcoin All Time High นะครับ
โอ้โห
ดีใจด้วยครับคุณไหมครับ
สุดยอดจริงครับบิตคอย ดีใจครับผมสวัสดีดีใจกับเพื่อนๆนะครับผมไม่ต้องดีใจกับผม
ดีใจครับใครถือมาแน่นๆนะครับ สลิปเราก็ถือมาแน่นๆเช่นกันนะครับ
ใช่
ก็อย่าไปขายซะก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมอันนี้ต้องเตือนใจไว้เลยครับอืม
โอเค ตลาดหุ้นเราก็เงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไร เปิดแค่ 4 วันเองสัปดาห์นี้นะครับ
ครับผม
งั้นเรามาอัปเดตตลาดหุ้นกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็
มา
ได้ครับผม มาดูในส่วนของมังกี้
เมื่อกี้เหลือ IRPC ตัวเดียวครับผม
นะครับผม และ IRPC ตัวเดียวใช่ที่พอร์ต7นะคุณตั้งนะ
ใช่ครับ
พอร์ต7และ IRPC ตัวเดียวก็โอเคยังถืออยู่ก็ว่าไปนี่แต่ก็ไม่แน่นะคุณตั้งในสัปดาห์หน้า มังกี้มีโอกาสที่จะเข้ากันนะถ้า ขึ้นขึ้นขึ้นเข้าไปอีกนะ
ครับ
ในส่วนของ Market เนี่ยนะครับผม แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่ก็โอเคก็ยังอยู่เลย RPC ตัวเดียวส่วนพอร์ต3ก็ไม่มีอะไรนะครับผม
ครับ
พอร์ต3ก็ยัง
ไม่มีหุ้นนะครับ
ไม่มีหุ้นจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมพามาดูในสตรีมมิ่งแล้วกันว่ายังไงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มา โอเค
มาแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ ในพอร์ต7นะครับที่ว่าก็เหลือ IRPC ตัวเดียวก็จะเป็นลักษณะนี้สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม มีอยู่ ตัวนี้พอได้กำไรอยู่10กว่าเปอร์เซ็นต์นะตั้ง
10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่ครับผมเหลือตัวเดียวครับ ตอนพอ3 SET200เราไม่มีหุ้นก็เป็นลักษณะนี้ครับผม สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัว transaction ของสัปดาห์ที่ผ่านมา ในพอร์ต7นะครับ ก็ โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่มี transaction ในพอร์ต3ก็เหมือนกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา เราไม่มีการซื้อขายเพราะเป็นตลาดปิดอยู่ในส่วนของมังกี้ ครับผมก็โอเคมังกี้ก็มีสั้นๆเท่านี้ครับผมเดี๋ยวลองไปดู KT ครับผมเป็นไง
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา
ตลาดปิด อยู่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับคุณหมายครับ
ครับ ครับผมครับ
โอเค KT นะครับ KT SET100 ตลาดเปิดนะครับ ตลาดเปิดแต่ว่าหุ้นเต็มพอร์ตแล้วนะครับ หุ้นที่มีอยู่เราก็ run trend กันไปนะครับ เราซื้อตรงเครื่องหมายสีเขียวนะครับ สีเขียวลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็ถือมารอ เครื่องหมายชี้ลงสีแดงแล้วค่อยขายนะครับ หุ้นก็ดู ทรงๆนะครับ ยังไม่ค่อยบวกอะไรเลยนะครับ ไม่บวกไม่ลบ KT SET 200 ก็เช่นกันนะครับ เต็มพอร์ตแล้วนะครับ
ครับผม
เต็มพอร์ตแล้ว 10 ตัวเลยนะครับ เข้าเต็ม ตามรายชื่อนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่มีเป็นสมาชิกในกลุ่ม LINE เราก็จะ ทราบสัญญาณทั้งหมดเลยนะครับว่า KT Monkey ซื้อตอนไหนขายตอนไหนนะครับ
อ่าใช่ครับผม
มา KT ก็มี 20 ตัวนะครับ ทีนี้ ผมพามาดูตัว
อืม
transaction นะครับKT นะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเหมือนเดิมเนาะคุณตั้งเนาะ
ไม่มีใช่ KT ถือหุ้น 10 ตัวนะครับ ต้นทุนนี้เลยนะครับ ทั้งพอร์ตก็บวกอยู่นิดหน่อยนะครับ KT 200 นะครับ
อืม
10 ตัวเต็มนะครับ บวกอยู่เล็กน้อยเช่นกัน นะครับ
ครับ
พอร์ต 7 นะครับ เดือน 10 วันที่ 18 นะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ไม่มี transaction อะไรเนาะคุณตั้งเนาะอืม
ไม่มีครับ ไม่มี
อ่า
พอร์ตเซ็ต100 ไม่มีนะครับ
อืมครับผม
SET 200 ก็ไม่มีเช่นกันนะครับ
ไม่มีใช่ครับผม
โอเค งั้นผมเอาอันนี้ลงนะ
อืม
ครับ เข้าสู่เรื่องของเราต่อคุณไหม
เรา อ่า
รายการเรามาถึง crypto นะครับ เดี๋ยวผมเปิด crypto ให้ดูนะครับ
ใช่
คุณไหมครับ crypto นะครับ crypto ตลาด
อ่าครับผม
สภาพนี้นะครับ ก็ตอนที่ Bitcoin all time high เนี่ยเขาก็เขียวนะครับ แล้วตอนนี้ก็ย่อลงมาเป็นสีเหลือง นะครับ
อืม
<coughs> วันนี้อาจจะปิดเทานั่นนะคุณไหม BTC นะครับ BTC เนี่ยวันนี้เทานะครับ
อ่า BTC
ย่อลงมานะครับ
คือตอนนี้เทานะ
ตอนนี้เทา ตอนนี้เทา
ตอนนี้เทาแล้วตั้ง
Ethereum เหลืองนะครับ
อ่า
BNB นะครับ ADA ยังไม่ไปไหนกับเขาเลยนะครับ
ครับผมอืม
ลิงก์นะครับ BTC ผมดูนิดนึง BTC นะครับ เข้ามาตั้งแต่ทุนตรงนี้นะครับแหมพูดมา3สัปดาห์แล้วคุณไหมดีใจคุณไหมจังเลย 47,000 นะครับ 47,000 นะครับ ตอนนี้ก็รันเทนกันมาก็ 61,000 นะครับ
อ่า61,000
61,000 ครับ Ethereum เขียวเขียวซื้อตรง 3,400 นะครับ ตอนนี้ 4,000 นะครับ
ครับ
4,000
อืม
น้องหมาก็เขียวแวบมาแวบหนึ่งคุณหมาย เขียวหลอก
มีเทามีเทา
ครับครับ
อืม
เอด้านะครับ เพื่อนๆถามเอด้ากันมา เอด้ายังไม่เขียวนะครับ
ยังไม่ไปนะอืม
ครับ XRP แดงเลยนะครับ
แดงเราต้องออกแล้วใช่ไหม
ครับ ตอนนั้นถ้า XRP เข้ามาเนี่ยจะเข้าต้นทุนที่ประมาณ104นะครับ แล้วก็มาออกที่108นะครับ
ครับ
1.08 ไม่ขาดทุนนะครับ
อ่า
ไม่ขาดทุน
นะครับ
เนี่ยดอทก็ดีนะคุณหมายดอทนี่ทุนเข้ามาเนี่ยจะอยู่ประมาณ31นะครับ ตอนนี้44ดอทนี่ยังไม่ยอมย่อเลยนะครับ
อืม
สังเกตว่า BTC ย่อกว่าเขานะ นี่ BTC แวบๆระหว่างเหลืองกับเทาอยู่นะครับแต่ว่าETH กับ DOT เนี่ยไม่ค่อยย่อนะครับย่อน้อยหน่อยโดยเฉพาะ DOT เนี่ยมาแรงทีเดียวนะครับ
อืม
ส่วนถ้าใครไม่ได้เล่นตัวนี้ก็จะแรงสุดนะครับ Solana ขึ้นเยอะหน่อยนะครับ
นี่เห็นเขามีเหรียญตัวนี้ไหมคุณตั้ง
Solana ก็ขึ้น Binance
ชิบะ
ชิบะมีสิแหม
อ่า
ชิบะเหรอ นี่ไง นี่ ชิบะ
อ่า
ถ้าเข้าเขียวนะครับ เข้ามาเขียวนี้แล้วกันเนี่ยโอ้สวยมากเลยคุณไหมนี่
โอ้โหรวยเลยครับ
อ้าวมีเฮอ่ะ
<laughs> เออ
ทีนี้ตอนนี้เทาก็ยังไม่ confirm เทานะครับบางที
เป็นไปได้นะ
ถ้าจะเล่นออกเทาก็แล้วแต่นะครับ
อาจจะเรียนได้อืม
เช่นเดียวกับ BTC
ออกเทา ออกเทานี่ก็ดูดีเนาะ BTC ก็โอเคแล้วนะถ้าออกเทาได้ก็
ถ้า ยังไม่แน่นะคุณใหม่นะยังไม่แน่นะครับ
เออใช่
ครับยังไม่แน่
นี่ก็อาจจะย่อลงไปสักหน่อยเนาะของ BTC นะ
ครับ
เป็นไปได้นะ
ครับก็เรียกว่าเหรียญใหญ่ค่อนข้างแรงกว่านะครับผ่าน
อืม
all time high กันง่ายๆเลยคุณใหม่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ใช่โอ้โห อ่ะก็เป็นไปตามรอบของเขาแล้วกันนะครับคุณตั้ง
ครับก็เรียกว่าถ้า run trend กันไปเนี่ยจะออกเทาเต็มบาร์หรือออกแดงก็แล้วแต่นะครับก็เรียกว่ายังไงก็กำไรรอบนี้ใครมาถูกเหรียญ BTC ที่เรียกนี่ได้ตังค์นะครับเนี่ย
ใช่ BTC นี่สิ พอ BTC เนี่ยไหนดู BTC ไหม
ครับครับ
ตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะตรงนี้ใครไปจับมือผมแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเขากลับมารับคุณแล้วเนี่ยฮะ กลับมาแล้วมารับพวกเราหน่อย <laughs> มา นะก็ ถ้าเป็น indicator เราไม่พลาดนะครับเนี่ย คุณหมายครับ นะ
ใช่ใช่ผมว่านะ คือต้อง ใจนิ่งๆหน่อยก็ ทำตามระบบครับพูดง่ายๆครับผมอย่าไปทำอะไร
ครับ
มากมายนอกเหนือเลยครับนอกเหนือปุ๊บมันเสียไปเลยนะ
ตัว
ก็เลยต้องมารอรอบใหม่
indicator ไม่เคยฟังข่าวนะครับไม่มีอารมณ์ด้วยนะครับ
ใช่
เขาอยู่ของเขาด้วยตัวเลขจริงๆนะครับก็ใจเขานิ่งเนาะ
ใช่ ใช่ ส่วนพวกเรานี่คือถ้ามองเห็นปุ๊บมันใจมันสั่น
เฮ้ยเราปิดจอดีกว่าคุณใหม่
นะครับตอนนี้ผมเข้าไม่ได้
ดีเลยนะครับดีเลยเข้าไม่ได้จะได้ไม่ต้องขายนะ
<laughs> อืม ใช่ครับผม เออ
มาพวกเราคิด
อู้แต่รอบนี้ BTC เข้ามาขนาดนี้นี่ตั้งเนาะ อ๋อทำไฮไปแล้วนี่คิดว่า ย่อมาสักหน่อยแล้วก็จะไปใหม่ไหมคุณตั้ง
ย่อสิต้องย่อสิอย่างเงี้ยนะจะเขียวไปไหนแล้วครับ
ผมถาม2 ล้านเนี่ยเขายังถูกไหม
โอ้ไม่รู้
ซื้อได้ไหมครับ
ผมดูสีอย่างเดียวคุณหมายผมไม่ดูราคาเลย ดูสีอย่างเดียวจริงๆ
เอ่อ
ครับไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ช่างมัน
คือ รอบมาต้องเข้าว่างั้นนะครับผม
รอบมาต้องเข้าใช่ครับ
อ่า
มันจะราคาไหนก็ช่างมัน
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
ใช่ใช่โอ้นี่ เทรดเดอร์ตัวจริงต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าตามนี้ก็คือเราเทรดเรียกว่าเทรด on indicator เลยนะครับเราไม่ได้ใช้ราคานะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกกรองด้วยฟิลเตอร์ของเราไปแล้วนะครับ
ใช่
indicator ก็คือฟิลเตอร์ตัวหนึ่งที่เราใช้กรอง noise ออกนะครับ
อ่า
แล้วก็จับว่าโมเมนตัมเนี่ย มันตรงสเปคเราไหมนะครับ ที่ดีก็คือใช้
ครับผม
indicator ไปเลยนะคุณหมายนะอย่าไปใช้อย่างอื่นเลยนะ
อืม อ่าใช่ครับผมใช่ครับผม
คุณคอยเตือนผมหน่อยสิ
ดู ก็พยายามดูตามสลิปนะครับผม
โอเคครับก็ได้ครับก็ได้
<laughs>
มา
อืม
ตัวตลาดหุ้นที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่มี QR code ลิงก์ของ ข่าวสารของเรานะครับผมขึ้นให้นะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็น KT กับ Monkey นะครับตลาดหุ้นก็เงียบๆหน่อยแต่ก็ตาม system ไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ
ครับผมใช่
อันนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับแต่หมายถึงว่าพวกเราอะอย่าคิดอะไรเยอะ
ใช่
<laughs> ตาม system ไปเลยนะคุณหมายนะ
ใช่ครับผมพยายามตาม system ตลาดหุ้นนี่เราก็เหมือนเรา implement กันมาก็เกือบจะปีแล้วคุณตั้งเนาะเดี๋ยวเราดูว่าสรุปปีนี้เป็นยังไงบ้างครับในระบบที่เราใช้กัน
ครับ
เพื่อมาให้เพื่อนๆดูว่าโอเคมันดีไม่ดียังไงเนาะคุณตั้งเดี๋ยวว่ากันอีกที
ครับ ครับผม
ตรงส่วนนี้อืม
ก็เช่นกันก็ในตลาดหุ้นก็มี indicator แบบหนึ่งนะครับในตลาด crypto ก็เป็น indicator อีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะคนละอย่างกันแต่ว่าตัวจริงๆ
อ่า
mindset เดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเรา
ครับผม
อาจจะมีพอร์ตจำนวนหนึ่งที่ใช้ indicator ตัวนี้นะครับก็ลองใช้ไปเลย นะครับเข้าออกตามรอบไปเลยนะครับได้ผลยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
แต่ผลอย่างที่เห็นก็ดีนะคุณใหม่นะ
ก็ดูตามระบบนะครับ
run trend ไปนะ
ก็โอเคนะโอเคใช่ครับผม
อืมอืมอืมครับ ไม่ติดดอยแน่นอนอย่างนี้นะกัน
ก็ทำให้เรา
ครับ
ใช่ไม่ติดดอยทำให้เรา เรียกว่าเข้าออกได้ง่ายนะ
อืม
ว่าง่าย
ครับ
อืม
นะอยู่รอดก็เล่นมีกำลังใจนะครับคุณใหม่นะ
ใช่ครับผม จะได้อยู่กันนานๆในตลาดครับผม
อืมใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลูกค้าหายไม่ได้หรอกอ่ะ
อืม
โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ครับโอเค ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ